สวัสดีครับ ผมเบส ISUZU นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ ISUZU ซอแสงมงคลสาขาโรจนะนะครับ ผมอยู่กับพี่หมานครับ แล้วก็พี่ปูนะครับ ก็วันนี้พี่หมานกับพี่ปูออกรถกับเบสจะเป็นรุ่นตัวแคปเตี้ย แอล ดี เอ สีบรอนซ์เงินนะครับ พี่หมานพี่ปูเบสบริการเป็นยังไงครับรบกวนบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหน่อยครับ
ดีมากเลยค่ะ
ดีครับผมบริการดีมาก
มีการติดตามไหมครับว่าทุกขั้นตอนตอนไหนอะไรยังไง
ครับดีครับผม
ตามตลอด
ติดตามตลอด
ก็วันนี้ขอบพระคุณพี่หมานกับพี่ปูมากๆนะครับ ยังไงฝากบอกต่อและช่วยแนะนำให้หน่อยนะครับ ว่าเบสบริการเป็นยังไง
ค่ะ
พี่หมานมาจากจังหวัดอะไรครับ
มาจากอำเภอวังน้อยครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับผม
ซื้อรถกับเบสได้ทุกจังหวัดนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาตามลิงก์ไทม์ไลน์ตามทุกอย่างได้เลยนะครับ วันนี้รบกวนเดี๋ยวขอส่งมอบรถคันโปรดให้กับพี่หมานพี่ปูต่อนะครับสวัสดีครับ